สนับสนุนโดย เริ่มต้นเช้าวันใหม่อย่างสดใสกับเนสกาแฟเรดคัพ การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า เอ ไอ เอ คิดถึงประกันชีวิต คิดถึง เอ ไอ เอ บางจาก มุ่งมั่นพัฒนาพลังงานทดแทนเพื่อเศรษฐกิจไทย
En avant pour la victoire. En avant pour la victoire. C'est le moment de l'espoir. C'est le moment de l'espoir.
และคิดยังไงกับกรณีที่กรณีของซีดานกับมาเตรัสซี่
คือกรณีนี้มันคิดได้สองแบบนะครับ คือข้อหนึ่งถ้าเกิดว่าถ้าเกิดซีดานเขาโดนแบบด่ารุนแรงขนาดนั้นจริงเป็นเราเราก็ทนไม่ได้เหมือนกัน แต่ทีนี้ในเกมไงเราก็ต้องมีความเป็นนักกีฬาอยู่ครับ มันก็ไม่น่าจะไปทำอะไรรุนแรงงั้น
ตอนที่ดูฝรั่งเศสอิตาลีคือผมเชียร์ฝรั่งเศสไงแล้วเห็นซีดานก็แบบเขาก็เล่นดีนะ แต่ว่าถามว่าตอนนั้นผมคิดยังไงว่าถ้าเกิดทำไมซีดานทำงั้นคือผมก็ไม่รู้จริงๆเพราะว่าคือผมเป็นคนดูไงผมก็ไม่รู้หรอกว่าเหตุการณ์ในสนามเขาเป็นยังไงครับ เรื่องแบบนี้คือมันเกิดในเกมฟุตบอลเกิดขึ้นมาบ่อยจนกลายเป็นว่าเอ้ยผมมองเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว
กรณีซีดานทำฟาวล์เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างรู้สึกว่าเขาทำถูกแล้วเขาไม่น่าทำอย่างนั้นเลยหรือว่ารู้สึกยังไงคะ
ก็จริงๆถ้าเกิดบอกว่าจริงๆเขาก็ไม่น่าทำอะค่ะแต่ว่าเห็นเห็นเขาบอกว่าเขาเอ่ออีกคนหนึ่งอะเขาว่าว่าแม่เขาใช่ป่ะคะ ก็เขาอาจจะแบบอารมณ์ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องได้ดูนัดชิงชนะเลิศอิตาลีปะ
ดูครับ
รู้สึกยังไงกับกรณีของซีดานกับมาเตรัสซี่บ้าง
ก็ซีดานคงน่าจะทำเกินไปครับ
ทำไมถึงคิดว่าซีดานทำเกินไปคะ
ก็เล่นพุ่งโหม่งอย่างนั้นก็คงแรงเกินไปเหมือนกันครับ
ชีพจรโลกวันนี้จะเป็นการย้อนกลับไปดูกรณีของซีดาน ที่เอาหัวโหม่งไปชนมาทารัสซี่ อย่านึกนะครับว่านี่เป็นการย้อนเรื่องเก่าเพราะว่าประเด็น ที่เป็นผลพวงติดตามมานั้นยังเป็นเรื่องระหว่างฝรั่งเศสกับอิตาลีอยู่นะครับ แล้วไม่มีใครที่จะตอบคำถามถึงความรู้สึกของคนอิตาลีกับคนฝรั่งเศสเกี่ยวกับกรณีซีดาน หัวที่ไปโหม่งมาทารัสซี่ได้ดีเท่ากับ ตัวแทนของเขาในประเทศไทย นั่นคือ ทูตอิตาลีและทูต ฝรั่งเศสประจำกรุงเทพครับ แล้วเชื่อไหมครับว่าทูตอิตาลีเนี่ยเป็นนักฟุตบอลด้วยแล้วจะสามารถพูดจะอธิบายถึงกรณีว่า มาทารัสซี่พูดอะไรกันแน่ ทูตฝรั่งเศสก็จะมาอธิบายบอกครับว่าซีดานเนี่ย เขาทำไปเพราะอะไร คนฝรั่งเศสตอนนี้ยังโกรธเขาอยู่หรือให้อภัยเขา ทูตอิตาลีจะมาบอกเราครับว่า แล้วคนอิตาลีมองมาทารัสซี่เป็นวีรบุรุษหรือว่าเป็นคนเกเรกันแน่ เท่านั้นไม่พอครับ ผมเชิญท่านทูตเยอรมันซึ่งเป็นเจ้าภาพของ World Cup ครั้งนี้ด้วยครับ เยอรมันน่าจะเป็นกลางได้ใช่ไหมครับแต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าการจัด World Cup ครั้งนี้ ผลทางเศรษฐกิจทางการเมืองทางการกีฬาทางสังคมต่อเยอรมันนั้นเป็นอย่างไรบ้าง และแน่นอนครับท่านทูตเยอรมันนี่ก็เป็นนักเตะฟุตบอลเหมือนกันฉะนั้นจะมาวิพากษ์วิจารณ์ กรณีซีดานและกรณี การแข่งขันชิงแชมป์ระหว่างอิตาลีกับฝรั่งเศสคืนนั้นเป็นอย่างไรแล้วก็จะประเมินด้วยครับว่าทีมเยอรมันของท่านทูตเยอรมันนั้นเนี่ยท่านผิดหวังหรือว่าท่านสมหวังอย่างไรกันแน่คืนนี้ครับท่านทูตเยอรมันเจ้าภาพดรคริสตอฟบรูเมอร์ มาประจำการที่กรุงเทพก็ประมาณหกเดือนเศษๆท่านทูตฝรั่งเศสมาอยู่ที่นี่นานหน่อยครับสามปีกว่าแล้วครับเป็น นักการทูตที่มีความคล่องแคล่วชำนาญเมืองไทยพอสมควรครับท่านลอฮองออเบรน ท่านทูตอิตาลี เป็นนักฟุตบอลเก่า และบอกว่าช่วงสองอาทิตย์ของการแข่งขัน World Cup สุดท้ายนั้นเนี่ย ใส่เสื้อทีมชาติของอิตาลีตลอดเลยนะครับท่านทูต อิกนาซิโอ เดอปาเซ่ครับวันนี้จะได้ฟังสามทูตที่เกี่ยวข้องกับ World Cup และโดยเฉพาะกรณีของซีดาน ใครถูกใครผิดนี่เป็นแผนของฝ่ายอิตาลี ที่จะไปยั่วยุ และถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยฝรั่งเศสเขารับได้หรือ และกรณีอื้อฉาวครับชัยชนะของอิตาลีเป็นแชมป์ World Cup ได้ไม่กี่วันก็เกิดเรื่องอื้อฉาว ที่สโมสรดังที่สุดของอิตาลีนั้นถูกจับได้ว่าล้มบ่อนถูกลงโทษอย่างหนักหนาสากรรจ์นะครับก็จะมี คนตอบเหมือนกันครับค่ำคืนนี้น่าสนุกและน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับอีกสักครู่ครับ